ตอนแรกฟางเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีปัญหาเรื่องช่วงขาล่างคือเราไม่มั่นใจเลยเพราะเราต้องประกวดแล้วต้องใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็หาคลินิกที่จะต้องดูดไขมันมันคือทางออกเดียวเพราะมันจะเร็วที่สุดฟางก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอที่นี่แล้วก็ได้เจอกับคุณหมอหญิงคุณหมอหญิงน่ารักมากค่ะก็คือแบบเขาพยายามให้ขาเราเนี่ยเรียวที่สุดหลังจากทำเนี่ยพี่ๆเขาเนี่ยตามผลเราตลอดก็คือแบบติดติดตามว่าเออเป็นยังไงบ้างคะต้องกระชับว่าต้องใส่ชุดกระชับตลอดเวลาเพราะว่าหลังดูดไขมันเนี่ยต้องใส่ชุดเพื่อจะให้ขามันเล็กกว่าเดิมที่บริการดีมากคุณหมอน่ารักมากและอย่างหนึ่งคือคุณหมอมือเบามากหนูแบบนอนแบบชิลๆเลยนี่แค่ตอนยาชาแค่นั้นอย่างอื่นชิลมากที่จริงฟางมองว่าการทำศัลยกรรมอันนี้มันไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะคือมันเป็นของติดตัวมาตั้งแต่เกิดมันเป็นพันธุกรรมเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ถ้ามันทำแล้วมันปลอดภัยราคามันไม่ได้แพงมากอ่ะ มันน่าลองจริงๆค่ะ ตอนนั้นมีรุ่นน้องรุ่นพี่แนะนำมาใช่ค่ะแล้วฟางก็ลองลองหาข้อมูลดูพอมันดูโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลดีมากมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็คือแบบดี happy ค่ะเจอคุณหมอเขาคือช่วยเราให้เยอะที่สุดคือเราพอทำเสร็จปุ๊บเราก็คือมีความมั่นใจจากเมื่อก่อนฟางไม่ใส่ขาสั้นเลยชุดว่ายน้ำนี่คือไม่ถ่ายเลยอะไรอย่างนี้ก็คือเราถ่ายแบบมั่นใจโพสไปเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะโพสไปเลยค่ะ ดูแลไม่ยากเลยค่ะแค่แต่ต้องทายารักษาแผลเป็นนิดนึงค่ะต้องใช้เวลาใช่แต่แผลเล็กนิดเดียวคุณคุณเล็กเล็กนิดเดียวจริงๆค่ะอยากเปิดได้ดูมากแผลเล็กมากค่ะคุณหมอเก่งมากๆคือทำแบบครั้งเดียวก็คือจบเลยค่ะไม่ไม่ต้องมาต่อไปแล้วแค่มาทำให้มันกระชับกว่าเดิมแค่นั้นค่ะดีใจค่ะที่นางออกไปแล้ว <laughs> ต้องกลับมาแล้วนะคะ มาทุกครั้งก็คือเจอคุณหมอทุกครั้งคุณหมอจะดูจะดูตลอดเลยค่ะว่าครั้งนี้เป็นยังไงมีมีต่างกับครั้งก่อนยังไงค่ะก็เราก็จะเห็นความแตกต่างเลยรูปแรกที่เราเปิดมาว่าขาเราเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ตอนนี้ตรงนี้มันหายไปก็คือเห็นผลชัดเจนเลยค่ะไม่มีเลยค่ะเหลือแค่เรามาอย่างเดียวไม่หนูไม่จ่ายเลยเลยวันนี้หนูก็ไม่จ่ายเลยเลย <laughs> แค่เรามา ต้องมาแล้วค่ะก็คือใครที่มีกังวลเรื่องขาเรื่องท้องเรื่องไขมันส่วนไหนเนี่ยฟังแนะนำเลยค่ะที่จริงฟังมองว่าการทำศัลยกรรมอันนี้มันไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะคือมันเป็นของติดตัวมาตั้งแต่เกิดมันเป็นพันธุกรรมเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ถ้ามันทำแล้วมันปลอดภัยราคามันไม่ได้แพงมากอ่ะ มันน่าลองจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ